Rocco โฉมใหม่ล่าสุดต้องบอกคันนี้วิ่งหมื่นยังไม่ถึงปีเลยนะ สภาพใหม่โคตร ต้องบอก Rocco นี่ไม่ได้แค่สวยอย่างเดียวนะ ต้องบอกมีระบบความปลอดภัยให้ครบเลยนะสำหรับตัวนี้นี่ได้กล้อง360องศาแล้วเรียบร้อยนะ อันนี้ต้องเฉพาะปี 2022 ขึ้นไปนะครับผม อันนี้ได้กระจังหน้าแบบใหม่แล้วเรียบร้อยนะโฉมใหม่ล่าสุดเลยนะ เซ็นเซอร์หน้า เซ็นเซอร์หลัง ไฟตัดหมอกมีให้ครบเลยนะครับผม อันนี้ได้แม็กขอบ 18 พร้อมกับชุดแต่ง Rocco รอบคันเลยนะ อันนี้ต้องว่ายางใหม่มากนะ นี่ทีเด็ดตรงนี้เลยนะครับ Blind Spot Monitoring นะ อันนี้หรือเตือนมุมอับสายตาด้านข้างนะ นี่ เวลามีรถมาอยู่ข้างๆนะ ก็จะมีไฟสีส้มขึ้นแบบนี้นะครับผม อันนี้ได้เบาะหนังปรับไฟฟ้าสีดำนะครับผมภายในดูแลรักษาง่ายนะ ได้เกียร์ออโต้แล้วเรียบร้อยนะ ต้องบอกว่าคันนี้เพิ่งเช็คระยะให้ประวัติครบเลยนะ warranty ศูนย์5ปีเต็มๆเลยนะ แล้วระบบความปลอดภัยนี่ adaptive cruise control ขับรถกึ่งอัตโนมัติเตือนก่อนชนเตือนออกเลนมีให้ครบหมดเลยนะครับพวงมาลัยฟังก์ชันเพิ่มเสียงลดเสียงคำสั่งเสียงต่างๆ มีให้ครบหมดเลย และที่สำคัญวิ่ง 30,000 นี่ ได้กล้อง 310 องศานะแบบนี้แล้วเรียบร้อยนะ มีโหมด Eco Power ให้พร้อมเลยนะ เกียร์ออโต้ขับง่ายนะครับผม ระบบนี้น่าใช้สุดๆเลยนะ ต้องบอกว่าระบบความปลอดภัยมีให้จัดเต็ม น่าใช้โคตรๆ โอเค อันนี้มีแอร์โดยสารตอนหลังด้วยนะครับผม อ่ะ แล้วอันนี้สภาพนี่ใหม่มากๆนะ นี่ทำการสปาภายในภายนอกนิดหน่อย นี่พร้อมใช้เลยนะ ต้องบอกสภาพนี้ใหม่มากๆ อ่ะ เพื่อความเป็นค่าของพี่นะ เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนะ อันนี้ผมสูง 170 นะ headroom ประมาณนี้นะครับ legroom ประมาณนี้ ต้องบอกว่านั่งสบายเลยนะ นี่แอร์โดยสารตอนหลังมีให้ด้วยนะครับผม ต้องบอกคันนี้นี่ครบเครื่องเลยนะ รถใหม่นี่ล้านหนึ่งเลยนะ ต้องบอกวิ่งไปแค่ 30,000 ใช้ warranty ศูนย์ยาวๆอีก 5 ปี ต้องบอกว่าสภาพใหม่มากๆ อ่ะ นี่ดูกันต่อนะ นี่ได้สติกเกอร์แบบนี้เลยนะครับ ไฟท้ายเป็น LED แล้วเรียบร้อยนะครับผม อันนี้มีเซ็นเซอร์หลังมาให้ด้วยนะ อ่ะ เราเช็ค body ช่วงหลังกันนิดนึงนะ อ่ะ ให้ดูตรงนี้นะครับผม อันนี้เป็นเมสบอร์ดอย่างนี้เดิมนะครับผม อ่ะ ให้ดูบริเวณตรงนี้นะ สวยเดิมเหมือนกันนะ เป็นอาร์คเดิมโรงงานครบเลยนะต้องบอกสภาพใหม่มากๆ นี่ แล้วฝาหลังนี่เบาหวิวเลยนะ ต้องบอกไม่ใช้แรงเยอะเลย นี่ฝาหลังนี่เบาเบามากๆเลยนะ อ่ะ เราเช็ค body กันนิดนึงนะครับผม นี่จะได้บอกว่าใหม่มากๆนะนี่เมสปอร์ตเดิมโรงงานนะครับผมต้องบอกเอ้ยทำไมใหม่แบบนี้เขามาขายต้องบอกเขา turn รับ Raptor ไปแล้วจ้าต้องบอกว่าตัวใหม่ตัวใหญ่เลยนะ ต้องบอกรีโวก็ไม่แพ้เขานะครับผมสำหรับ Rocco นี่เป็นตัวท็อปเลยนะ นี่เมสปอร์ตเดิมนะครับ เอามือรูดเรียบนะ เม็ดแต้มโรงงานเดิมนะครับ เราเล่นแต่รถสวยไม่เป็นอุบัติเหตุนะครับผม มั่นใจได้เลยนะ เราขายแต่รถสวยเกรด5ดาวนะครับผม ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม ไม่มีจมน้ำครับ เลขไมล์แท้ตรวจสอบได้ทุกคันนะครับ ก่อนเราซื้อเข้าทุกคันเราตรวจสอบให้คุณพี่แล้วเรียบร้อยนะครับผม นี่เช็คที่ 3 สวยนะครับผม อ่ะ เราเช็คโดยช่างมากประสบการณ์แล้วก็เรามีใบตรวจรถนะครับ แบบเป็นใบ inspection report หรือใบตรวจรถนะครับผม มั่นใจได้เลยนะครับว่าเราไม่ได้เคลมปากเปล่านะครับผมเราเปิดมาแล้ว 40 ปีการันตีคุณภาพนะครับอ่ะวงกบสวยทั้ง 4 วงนะครับผม ก็เปิดยังไงก็ต้องสวยสิครับ เพราะเราขายแต่รถสวยนะครับผม อันนี้รถสวยเกรด5ดาวนี่ได้เรทดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะครับจากทางธนาคารนะต้องบอกคันนี้ใหม่มากๆเลยนะ ให้หายคันนี้ คิดว่า ต้องใช้เวลาหานานนะ ก็ขอขอบพระคุณนะ ที่เจ้าของเก่ามอบให้เรานะครับคันนี้ฝาเดิมสติกเกอร์เดิมนะครับผมคันหน้าไม่มีรอยเชื่อมรอยซ่อมอะไรใดๆนะคันหน้าเดิมหมดเลยนะแก้มซ้ายแก้มขวาไม่มีขยับนะรถใหม่นี้1.1 ล้านเลยนะเอาไปเลย 819,000 บาทต้องบอกคันนี้ไม่ได้สวยแค่ชุดแต่งรอบคันกับแม็กนะต้องบอกมีระบบความปลอดภัยมีให้ครบเลยนะ adaptive cruise control ขับรถกึ่งอัตโนมัตินะสภาพวันนี้ใหม่มากวิ่ง
30,000
พี่ warranty 05 ปียาวๆเลยนะ ใครสนใจซื้อรถขายรถติดต่อมาได้เลยนะครับผมรีบมาเป็นลูกศิษย์กันนะครับ